โอเคมาแล้วสวัสดีทุกคนมากค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะก็โอ้โหตื่นเต้นมากๆเลยนะคะก็ยินดีกับพี่จ๋านะคะครูจ๋านะคะที่แบบหุ่นดีหุ่นสวยไปเลยนะคะเพราะว่าน่าจะนะคะได้ปฏิบัติตามนะคะที่โค้ชแนะนำอย่างดีเลยนะคะก็นะคะมารู้จักกับบีกันก่อนแล้วกันนะคะก่อนที่จะไปฟังในเรื่องของปัจจัยที่มีผลต่อการลดน้ำหนักนะคะขอ share screen เลยนะคะ โอเคค่ะค่ะก็ มาพบกันอีกครั้งนะคะก็ยินดีมากๆนะคะที่วันนี้นะคะจะได้มาแบ่งปันเรื่องราวดีๆนะคะให้กับพวกเราในห้องซูมวันนี้นะคะทั้งหมด200กว่า account แล้วนะคะก็ถ้าใครยังไม่ได้เข้ามานะคะก็เชิญเพื่อนๆนะคะเข้ามากันได้อีกเลยนะคะก็แนะนำตัวก่อนนะคะชื่อบีอรดามสันติพรนะคะก็ปัจจุบันทำธุรกิจส่วนตัวนะคะแล้วก็เป็นคนลดน้ำหนักด้วยนะคะก็รู้จักผ่านทางช่องทางโซเชียลกันเลยนะคะก็ติดตามบีได้นะคะตอนนี้เพื่อนยังไม่เต็มนะยังต้องการเพื่อนอีกมากมายนะคะผ่านทางช่องทาง Facebook นะคะใช้ชื่อว่าบีอรดามสันติพรนะคะแล้วก็ในช่องทางของ IG นะคะก็ Health by อรดานะคะ โอเคค่ะ ถัดไปนะคะก็บีเองนะคะก็มีโอกาสนะคะอ้วนมาก่อนนะคะก็เป็นคุณแม่หลังคลอดนะคะคล้ายๆครูจ๋าเลยนะคะมีน้องก่อนนะค่อยลดน้ำหนักอะไรอย่างนี้นะคะจริงๆแล้วเนี่ยพยายามหาวิธีลดน้ำหนักมาทุกๆวิธีแล้วนะคะแต่ก็ไม่สามารถลดได้เพราะตัวเองเนี่ยเป็นคนที่กินเก่งมากนะคะชอบกินของหวานขนมเค้กไอศครีมอะไรแบบนี้นะคะชอบกินกาแฟเย็นนะคะก็ไม่สามารถลดเองได้เลยนะโชคดีมากได้มาเจอโปรแกรม InShape นะคะจากน้ำหนัก60กิโลนะคะก็ใช้ระยะเวลาในการเข้าโปรแกรมมา12สัปดาห์นะคะก็ลดไปทั้งหมด12กิโลนะคะปัจจุบันก็น้ำหนัก 48 49เนี่ยพอๆกับครูจ๋าเลยนะไม่ขึ้นอีกเลยนะคะตลอดระยะเวลาเข้าโปรแกรมมาเนี่ยก็ 7-8 ปีแล้วนะคะก็น้ำหนักคงตัวดีนะแต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือรูปร่างค่ะเปลี่ยนแปลงในทุกๆปีนะคะจากที่ไม่เคยมีเอวนะคะไม่เคยจับเอวแล้วเจอเอวอะค่ะก็พอเข้าโปรแกรมนี้มีเอวนะคะสามารถใส่เสื้อเอวลอยได้และอดีตนะมีฉายาว่าซาร่านะคะ ใครก็ต่อท้ายให้นะซาร่าเปานะแต่ปัจจุบันนะคะเป็นซาร่าจังแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะก็ยินดีมากๆนะคะที่จะได้มาแบ่งปันเรื่องราวดีๆในเรื่องเกี่ยวกับปัจจัยที่ส่งผลต่อการลดน้ำหนักนะคะวันนี้เนี่ยบีคัดมาให้10เรื่องนะคะ10ข้อนะคะที่เราจะมาดูกันว่าวันนี้นะคนที่กำลังเพิ่งเข้าโปรแกรมนะคะเพิ่งเข้าคอร์สเนี่ยแล้วก็อยากได้ผลลัพธ์ที่ดีนะต้องทำยังไงบ้างนะคะรวมทั้งคนที่อยู่ในคอร์สอยู่แล้วนะคะก็จะได้ความรู้เพิ่มเติมขึ้นและรวมทั้ง คนที่จบโปรแกรมไปแล้วก็จะได้ประโยชน์ด้วยนะคะก็จะได้นำเรื่องราวเหล่านี้นะคะไปดูแลตัวเองต่อนะคะให้ผลลัพธ์ที่ดีระยะยาวกันไปเลยนะคะเรื่องแรกนะคะทุกคนก็อยากให้เรานะคะมีเป้าหมายในการลดน้ำหนักนะคะร่วมกับโค้ชนะคะเพราะหลายๆคนนะมาเข้าโปรแกรมเนี่ยเพราะสิ่งแรกเลยที่อยากเข้าโปรแกรมก็คืออยากลดน้ำหนักใช่ไหมคะฉะนั้นเราไม่ใช่จะลดไปเรื่อยๆเนาะเราก็มาตั้งเป้าหมายกันกับโค้ชกันค่ะว่าเราอยากลดไปกี่โลนะเข้าโปรแกรมครั้งนี้นะคะ 2-3 เดือนนี้เราอยากลดให้ได้20 โลหรืออยากลดได้10 กิโลนะคะตามที่เราต้องการเลยนะหรือว่ามีเป้าหมายนะอยากใส่เสื้อผ้าไซส์ S นะคะโอ้โหแบบ F ชุดมาแล้วนะคะแต่ยังใส่ไม่ได้หรือว่าเรายังไปไซส์นั้นไม่ถึงเราก็ F ไซส์ S มารอไว้ก่อนก็ได้นะคะเพื่อเป็นแรงบันดาลใจนะคะหรือว่าบางท่านนะคะอาจจะไม่ได้เน้นที่การลดน้ำหนักแต่อยากมีสุขภาพที่ดีนะคะหรืออยากลดไขมันในหลอดเลือดไม่อยากกินยาตลอดไปอะไรแบบนี้นะคะก็สามารถตั้งเป้าหมายกับโค้ชได้ว่าเราเน้นเรื่องสุขภาพนะคะหรือว่าบางท่านอาจจะกำลังจะมีงานอีเวนต์ใกล้ๆนี้นะคะงานบวชงานแต่งนะคะเพื่อนๆเจ้าสาวอะไรอย่างนี้นะคะหรือบางคนก็จะแต่งงานอะไรแบบนี้นะคะก็ตั้งเป้าหมายกันไว้เลยว่าภายใน 2 หรือ 3 เดือนนี้ฉันจะต้องมีหุ่นที่ดีนะให้ทันวันงานนะคะหรือว่าอยากกลับไปมีหุ่นแซบนะคะหรือมีไอดอลนะคะที่เราต้องการหุ่นแบบไหนนะเราก็หารูปมาแปะไว้เลยค่ะหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือหน้าจอมือถือหรือแปะไว้ที่บ้านเลยนะคะเราก็จะได้มีแรงบันดาลใจที่เราเห็นทุกวันนะคะทำให้เราแบบมีกำลังใจไปต่อได้เรื่อยๆนะคะ ข้อ2นะคะปัจจัยข้อที่2นะคะอันนี้สำคัญมากก็คือเรื่องของการที่ Right Need Coach นะคะวันนี้บอกเลยว่าเรามีโปรแกรมอาหารที่ดีอยู่แล้วนะคะแล้วเราก็มีสูตรที่ดีอยู่แล้วที่สำคัญอีกเรื่องคือเราต้องมีโค้ชด้วยนะคะบอกเลยว่าบางท่านนะอุ๊ยอาหารก็ซื้อที่ไหนก็ได้นี่แต่ถ้าเราไม่มีโค้ชนะบอกเลยว่าผลลัพธ์อาจจะไม่ได้ที่ต้องการนะคะวันนี้หลายน้องครูจ๋าก็บอกแล้วเนาะสิ่งที่สำคัญคือขอให้เราเชื่อโค้ชนะคะอยากให้เรานะตั้งใจนะคะเชื่อโค้ช 100% เพราะว่าโค้ชทุกคนนะคะผ่านการเข้าโปรแกรมมาหมดแล้วนะคะเขารู้แล้วว่าเขาผ่านอะไรมานะคะแล้วเขาก็เรียนมาแล้วโค้ชหลายๆท่านนะคะก็ผ่านการอบรมมาแล้วด้วยนะคะฉะนั้นวันนี้นะคะเชื่อโค้ชไปเลยนะคะจะทำให้เราลดน้ำหนักได้ผลดีแน่นอนแล้วก็ไม่ว่าคุณจะลดน้ำหนักด้วยวิธีอะไรมาก่อนนะคะวันนี้เนี่ยนะคะวางไว้ก่อนนะคะความรู้ที่เราเคยมีนะไม่ว่าบางท่านจะนะคะชอบทานคลีนนะคะชอบออกกำลังกายนะหรือว่าเน้นทานคีโตอะไรมาก่อนนะคะอันนี้บอกเลยว่าในเรื่องราวของการลดแต่ละวิธีก็มีข้อดีและข้อแตกต่างกันฉะนั้นวันนี้ถ้าเราตั้งใจนะอยากได้ผลลัพธ์ที่ดีแบบ InShape แล้วเราเชื่อโค้ชนะคะแล้วลืมเรื่องราวการลดน้ำหนักวิธีอื่นไว้ก่อนนะคะแล้วเรา เรียนรู้วิธีการจาก InShape กันนะคะและที่สำคัญนะโค้ชนะคะจะให้ความรู้นะคะตลอดโปรแกรมนะคะทำให้เราเนี่ยสามารถดูแลตัวเองได้แล้วทำให้เราลดน้ำหนักได้อย่างยั่งยืนนะคะอันนี้สำคัญมากนะคะ ปัจจัยข้อที่3นะคะก็คือเรื่องของอาหารอันนี้ก็สำคัญมากนะคะเพราะว่าในเรื่องของการที่เราอ้วนมาเพราะเรากินใช่ไหมคะฉะนั้นถ้าวันนี้เราอยากผอมนะก็ต้องเกี่ยวกับการกินนะคะงั้นอาหารนะคะสิ่งที่สำคัญเนี่ยนะคะในเรื่องของสัดส่วนอาหารนะคะเรื่องแรกเลยนะคะตามส่วนนี้เลยนะคะเราทานให้ครบนะคะผัก2ส่วนนะคะคาร์โบไฮเดรต1ส่วนโปรตีน1ส่วนตามรหัสนี้เลย211นะคะไม่ควรทานน้อยเกินไปหรือทานมากเกินไปนะคะสิ่งที่สำคัญกับร่างกายคือคาร์โบไฮเดรตโปรตีนเกลือแร่และวิตามินถ้าคาร์โบไฮเดรตเรากินมากไปส่วนที่เราเอาไปใช้ไม่หมดมันก็จะเก็บไปเป็นไขมันอันนี้บางทีเอ้ยทำไมน้ำหนักเราไม่ลงหรือถ้าเรากินน้อยไปเอาน้ำหนักก็ไม่ลงนะคะเพราะว่าการที่เรากินคาร์โบไฮเดรตน้อยไปมันก็ไม่มี ตัวที่ไปช่วยในเรื่องของเสริมสร้างกล้ามเนื้อเพื่อเร่งในการเผาผลาญจริงไหมคะกินโปรตีนไม่เพียงพอก็ไม่เพียงพอกับการสร้างกล้ามเนื้ออีกฉะนั้นเราจะรู้ได้ไงกินมากไปกินน้อยไปถ่ายรูปอาหารส่งให้โค้ชดูนะคะเดี๋ยวโค้ชจะคอยดูให้ว่ามากไปหรือน้อยไปบางท่านนะโอ้โหกินข้าวมาน้อยมากเลยนะคะโค้ชบอกเพิ่มข้าวนะคะอะไรเงี้ยคงแปลกใจเอ๊ะก็อยากลดเร็วๆจะได้กินข้าวน้อยๆปรากฏโค้ชให้เพิ่มข้าวอันนั้นคือเหตุผลที่ทำให้ถ้าเราเพิ่มตามที่โค้ชบอกนะคะจะทำให้เราลดน้ำหนักได้ผลดีกว่านะคะลองเปลี่ยนตามที่โค้ชบอกนะคะแล้วก็เรื่องของการทานให้ตรงเวลานะคะอันนี้สำคัญมากเช่นกันนะการทานให้ตรงเวลาเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยไม่รู้สึกหิวเร็วเกินไปหิวมากเกินไปนะคะการที่บางทีเรากินผิดเวลาเนี่ยเกิดอาการหิวมากเนี่ยจะบอกเลยว่าบางทีนะแค่อาหารจานเดียวเราอาจจะไม่เพียงพอนะจะกลับไปขออีกสักครึ่งจานขออีกนู่นนั่นนี่เพิ่มนะคะอาจจะทำให้เราเนี่ยนะคะไม่ได้แคลอรี่ตามที่ต้องการแล้วเดี๋ยวจะทำให้เรากินเกินอย่างเช่นถ้าเราไปกินจุบกินจิกนอกมื้ออย่างเงี้ยค่ะเพราะเราอาจจะกินน้อยไปอย่างเงี้ยเหมือนที่เมื่อกี้ชายบอกนะถ้าเรากินน้อยกว่า BMR น้ำหนักจะลงใช่ไหมคะแต่ถ้าเรากินจุบจิบนิดๆหน่อยๆแต่อาหารทุกอย่างมันมีพลังงานมีแคลอรี่หมดเลยค่ะรวมๆแล้วเกิดค่าพลังงานมันเกินกว่า BMR ที่เราเผาผลาญได้อะค่ะกลายเป็นน้ำหนักเราก็ไม่ลดนะคะน้ำหนักเราก็เพิ่มได้ฉะนั้นนะคะกินให้ตรงเวลากินให้ครบมื้อกินครบ3มื้อ3เวลานะคะอันนี้จะทำให้เราเนี่ยลดน้ำหนักอย่างได้ผลดีเลยและที่สำคัญเวลาทานอาหารค่ะขอให้เราเคี้ยวอาหารแบบช้าๆนะคะเพราะว่าการเคี้ยวอาหารแบบช้าๆเนี่ยนะคะจะทำให้ร่างกายเนี่ยดูดซึมอาหารได้ดีนะคะดีต่อระบบการย่อยอาหารด้วยแล้วก็ช่วยให้เรารู้สึกอิ่มเร็วขึ้นนะคะเคี้ยวช้าๆนะคะ ทำให้เรารู้สึกว่ากระบวนการในการที่เรากินในแต่ละมื้อเนี่ยทำให้เราอิ่มเร็วขึ้นนะคะ ก็เรื่องราวของอาหารนะคะถัดไปก็คือที่สำคัญอย่างที่บอกนะคะเราทานอะไรนะถ่ายมาให้โค้ชดูถ่ายรูปมานะคะส่งให้โค้ชดูให้โค้ชช่วยแนะนำนะคะโค้ชไม่ได้จับผิดนะคะกินผิดกินเกินกินอะไรไม่ต้องกังวลเลยค่ะเดี๋ยวโค้ชจะช่วยดูให้นะคะปรับให้นะคะอาจจะบางท่านทานน้อยไปบางท่านทานมากไปเดี๋ยวโค้ชจะช่วยดูให้เพื่อต้องการให้ผลลัพธ์เราออกมาดีที่สุดนะคะอันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากบางท่านบอกว่าอุ้ยช่วงนี้นะคะทุเรียนเยอะใช่ไหมคะโอ้โห จัดทุเรียนกันมาบอกขอกินทุเรียนแทนข้าวกลางวันได้ไหมนะหรือบางคนบอกโอ๊ยวันนี้กินทุเรียนไปละมื้อเย็นไม่กินได้ไหมอะไรเงี้ยนะคะจะบอกเลยว่านะคะสารอาหารนะคะปริมาณนะคะไม่สำคัญเท่าสารอาหารนะคะแล้วก็การลดน้ำหนักที่ยั่งยืนนะคะไม่ใช่แค่แคลอรี่นะคะแต่เป็นการเปลี่ยนพฤติกรรมการทานมากกว่านะคะเป็นเรื่องของการปรับพฤติกรรมการทานอย่างถ้างั้นนะคะยังไงนะกินให้ได้ครบ3มื้อ3เวลานะคะและสัดส่วนที่ต้องการนะคะตามที่โค้ชแนะนำละกันนะคะเรื่องที่4ปัจจัยข้อที่4นะคะอันนี้ก็สำคัญมากก็คือในช่วงเข้าโปรแกรมนะคะก็อยากให้เราเลี่ยงนะคะอาหารประเภทของหวานนะคะอาหารฟาสต์ฟู้ดนะคะอาหารแปรรูปอาหารที่ใช้น้ำมันพลังงานสูงแล้วก็อาหารรสจัดนะคะอย่างเช่นโอ้ตามภาพนี่เป็นอาหารอะไรที่แบบเราชอบกันเลยใช่ไหมคะ มีใครที่แบบว่าถนัดอาหารไหนบ้างชอบอะไรบ้างนะบอกเลยว่าถ้าเราเข้าโปรแกรมนะคะอย่างที่ชายบอกนะอย่างที่คุณจ๋าว่าเราเข้าโปรแกรมที่ระยะสั้นๆค่ะ2หรือ3เดือนเราอยากได้ผลลัพธ์ที่ดีเราอยากมีซิกแพคเราอยากมีร่อง11นะคะเราเลี่ยงก่อนนะคะอาหารประเภทฟาสต์ฟู้ดเนี่ยจะแคลสูงนะคะตามร้านสะดวกตามแบบ ร้านฟาสต์ฟู้ดที่ตามปั๊มน้ำมันหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะหาทานง่ายแต่บอกเลยว่าอาหารพลังงานสูงนะมีน้ำมันของทอดพวกนี้นะคะก็ในรูปของไขมันเนี่ย วันนี้เราเข้าโปรแกรม InShape นะคะหลักๆเลยเนี่ยเราจะป้องกันไขมันเข้าไปในร่างกายเพื่อร่างกายจะกำจัดไขมันเก่าใช่ไหมคะแต่ถ้าเราเอาไขมันใหม่เข้าไปเติมอ่ะไขมันเก่าก็ไม่ได้เอาออกไปใช้ฉะนั้นเดี๋ยวน้ำหนักเราอ่ะก็จะไม่ลงนะคะก็จะไม่ได้ผลลัพธ์ที่ต้องการรวมทั้งเบเกอรี่ขนมหวานอย่างเงี้ยอะไรที่มีน้ำตาลสูงเนี่ยส่วนใหญ่กินเข้าไปก็จะไปเก็บเป็นรูปของไขมันเช่นกันนะคะขนมถุงกรอบๆโอ้โหหาซื้อง่ายบางทีขอนิดนึงได้ไหมกินขนมลูกเมื่อกี้กินขนมลูกใช่ไหมคะมี1ก็จะต้องมี2จริงไหมคะแหมไหนๆเข้าไปแล้วนะคะเข้าง่ายออกยากนะคะไขมันเนี่ยนะคะขนมถุงๆกรอบๆเนี่ยโซเดียมสูงมากเลยน้ำมันสูงมากด้วยนะคะแคลอรี่เกินแน่ๆนะคะ แล้วก็อาหารประเภทบุฟเฟ่นะคะถ้าวันนี้เราออกไปทานข้าวนอกบ้านนะคะพยายามเลี่ยงบุฟเฟ่ไว้ก่อนเดี๋ยวนี้หลายๆร้านอาหารหลายๆร้านนะคะไม่นอกจากที่เป็นบุฟเฟ่ก็จะมีเราสั่งเป็น à la carte ก็ได้ค่ะเป็นอาหารเป็นจานๆนะคะค่ะบุฟเฟ่เราเลี่ยงก่อนเพราะว่าถ้าเราทานอาหารประเภทบุฟเฟ่เราเนี่ยบางทีมันก็จะเราคือพอได้ทานแล้วมันเพลินนะคะ <laughs> นะคะก็เดี๋ยวจะได้รับพลังงานเกินนะคะส่วนน้ำหวานน้ำอัดลมก็เลี่ยงก่อนรวมทั้งแอลกอฮอล์ด้วยนะคะแล้วก็รวมทั้งผลไม้ตอนนี้หน้าทุเรียนใช่ไหมคะก็เริ่มซาซาแล้วนะหน้าทุเรียนนะคะหน้าทุเรียนหน้าเงาะหน้ามังคุดตอนนี้นะคะก็เลี่ยงๆก่อนเพราะว่าผลไม้ที่มีน้ำตาลสูงนะคะทานเข้าไปก็จะเก็บไปเป็นรูปของไขมันเช่นกันนะคะและรวมทั้งอาหารแปรรูปด้วยนะคะอาหารแปรรูปเนี่ยยังไงก็ตามไม่ค่อยดีต่อสุขภาพอยู่แล้วค่ะนะคะเพราะว่าอาหารแปรรูปเนี่ยโซเดียมสูงนะคะมีความเค็มนะคะแล้วอาหารที่อยู่ได้นานเนี่ยนะคะก็จะทำให้ร่างกายเราอายุสั้ ถ้าเรากินอาหารสดๆนะคะอาหารจากเนื้อสัตว์โดยตรงดีกว่านะคะอาหารอายุสั้นทำให้เราอายุยืนนะคะก็ในเรื่องของอาหารก็สำคัญนะคะปัจจัยเรื่องที่5นะคะผ่านไปครึ่งทางแล้วนะคะตามทันไหมคะนะคะก็ปัจจัยข้อที่5นะคะเรื่องของการดื่มน้ำนะคะเมื่อสักครู่ครูจ๋าก็บอกเนาะดื่มน้ำเยอะๆนะคะการดื่มน้ำเนี่ยนะคะมีผลกับกระบวนการร่างกายอย่างมากเลยนะคะเพราะว่าส่วนประกอบที่สำคัญนะคะของอวัยวะต่างๆเนี่ยประกอบไปด้วยน้ำน้ำมีส่วนสำคัญมากน้ำ 70% ในร่างกายนะคะคือน้ำนะคะเรามาดูกันนะประโยชน์ของการดื่มน้ำเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะถ้าวันนี้เราดื่มน้ำเยอะๆนะคะเรื่องแรกเลยเนี่ยนะคะส่งผลต่อเรื่องของการลดน้ำหนักเลยนะคะเพราะว่าน้ำนะคะจะช่วยในเรื่องของการเผาผลาญไขมันได้ดีนะคะเพราะว่าน้ำเนี่ยนะคะจะลำเลียงสารอาหารไปสู่เซลล์ร่างกายได้ดียิ่งขึ้นช่วยในการกำจัดไขมันได้ดี นะคะโค้ชของคุณถึงบอกว่าดื่มน้ำเยอะๆนะคะอะไรอย่างนี้นะคะเพื่อในเรื่องของการกำจัดไขมันได้ดียิ่งขึ้นช่วยในการเผาผลาญจริงไหมคะเราจะได้เอาไขมันเก่าออกไปใช้ได้อย่างดีนะคะเรื่องที่2เมื่อเราดื่มน้ำเยอะเราจะช่วยในเรื่องของการเพิ่มความชุ่มชื้นในผิวด้วยสังเกตว่าหลายๆท่านนะคะพอเข้าโปรแกรมแล้วผิวดีขึ้นผิวสวยขึ้นผิวสดใสขึ้นสวยผิวใสแบบโค้ชดีไหมคะ นะคะต้องดื่มน้ำให้เยอะนะเดี๋ยวจะบอกให้ว่าต้องดื่มประมาณไหนนะคะเรื่องที่3ช่วยในการย่อยอาหารนะคะด้วยน้ำนะคะจะลำเลียงอาหารนะคะเข้าไปสู่เซลล์นะคะแล้วร่างกายเรานะคะก็จะกำจัดของเสียนะคะออกจากเซลล์ได้ง่ายเช่นกันนะคะแล้วก็ส่งผลนะคะต่อเรื่องของระบบ ขับถ่ายด้วยนะคะ ในข้อ4เลยคือจะช่วยลดอาการท้องผูกช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายวันนี้นะคะ ถ้าวันนี้นะบางท่านนะหลายๆท่านเลยเข้าโปรแกรมแล้วระบบขับถ่ายดีขึ้น เพราะว่าทั้งในเรื่องของสารอาหารที่ดีที่ครบนะคะแล้วกระตุ้นในเรื่องของระบบเผาผลาญดีขึ้นระบบขับถ่ายดีขึ้นเพราะดื่มน้ำเยอะด้วยท่านไหนที่รู้สึกว่าระบบเผาผลาญยังโทษค่ะระบบขับถ่ายนะคะยังไม่ค่อยดีดื่มน้ำให้เยอะขึ้นค่ะดื่มน้ำอีกนะคะเพราะของเสียในร่างกายเราจะมีมากแต่น้ำน้อยก็ไม่สามารถจะลำเลียงสารพิษที่ตกค้างในร่างกายเนี่ยออกไปได้อย่างดีนะคะฉะนั้นต้องดื่มน้ำให้เยอะขึ้นนะคะแล้วก็เรื่องถัดไปนะคะช่วยทำให้สมองนะทำงานได้ดียิ่งขึ้นด้วยนะคะหลายๆท่านมีปัญหาปวดหัวไมเกรนอย่างเงี้ยนะคะก็ดีขึ้นหายเลยนะบางคนจำไม่ได้ละเคยเป็นไมเกรนมาก่อนไหมคะเพราะอาจจะจากการที่เราเข้าโปรแกรมได้อย่างถูกต้องและดื่มน้ำให้เยอะมากพอนะคะเรื่องที่6นะคะทำให้หัวใจทำงานดีขึ้นรวมทั้งไขมันในหลอดเลือดเราด้วยนะคะหลายๆท่านนะคะก็ทำให้ไขมันในหลอดเลือดเนี่ยกลับมาสู่ภาวะปกติได้นะคะและรวมถึงลดความเสี่ยงต่อโรคร้ายต่างๆที่จะตามมาด้วยนะคะประโยชน์ของน้ำมีมากมายเลยนะคะก็อยากให้เราดื่มน้ำให้เยอะขึ้นแล้วดื่มแค่ไหนล่ะนะคะขั้นต่ำนะอยากให้เราดื่มน้ำให้ได้วันละ3ลิตรต่อวันนะคะท่านไหนที่ทานเยอะอยู่แล้ว ก็ต้องปรบมือให้เลยนะคะดีมากๆนะคะถ้าทานเยอะอยู่แล้วทาน3ลิตรต่อวันอยู่แล้วลอง challenge ตัวเองเพิ่มขึ้นให้ได้อีกก็ได้นะคะเพราะว่ายิ่งทานน้ำเยอะยิ่งดีนะทีนี้หลายคนบอกว่าเฮ้ยดื่มยังไงล่ะคะ3ลิตรจะดื่มยังไงบางคนแบบกินวันละแก้วเองนะกินวันละขวดเดียวยังไม่หมดเลยบีมีวิธีแนะนำง่ายๆค่ะแคปรูปนี้ไว้ก็ได้นะคะเราลองเอาน้ำขวดใหญ่ 1.5 ลิตรนะคะมาตั้งไว้2ขวดนะคะเราลอง challenge ตัวเองเลยค่ะเช้ามานะเราต้องกินให้ได้ครบหมดครึ่งขวดนะคะเอาปากกาขีดหรือเอานาฬิกาตั้งปลุกไปเลยก็ได้นะคะครบครึ่งวันเราต้องหมดละ1ขวดค่อยๆจิบนะคะวิธีดื่มน้ำให้ดีที่สุดไม่ให้เราปัสสาวะบ่อยก็คือค่อยๆจิบนะคะเราอย่ารีบอย่าดื่มรวดเร็วจนพรวดพลาดหมดไปเลยทีเดียวนะค่อยๆดื่มนะคะพออีกครึ่งวันอีกสักขวดนึงนะคะทีนี้พอหลังจากมื้อเย็นเราอีกสักขวดนึงเนี่ยเราก็จะได้มากกว่า3ลิตรได้ละนะคะแต่ปัจจุบันนะคะใน Shopee ใน Lazada มีขวดน้ำที่แบบขายเป็นขนาด2ลิตร 1.5 ลิตร 2 ลิตรนะมีขีดบอกเรียบร้อยดีไหมคะเราหาซื้อขวดน้ำแบบนั้นมาก็ได้นะคะเพื่อให้เรากำหนดตัวเองให้ดื่มน้ำได้เยอะๆนะคะแล้วผลลัพธ์จะดีมากๆน้ำที่พูดถึงเนี่ยขอเป็นน้ำเปล่านะคะน้ำแร่ได้ยิ่งดีมากๆนะคะก็จะทำให้น้ำนะเก็บในเซลล์เราได้มากขึ้นนะคะน้ำปะน้ำอัดลมน้ำหวานน้ำชากาแฟอะไรเงี้ยนะพยายามเลี่ยงแต่ถ้าท่านไหนนะคะถ้าติดกาแฟจริงๆนะบีบอกเลยว่าสามารถปรึกษาโค้ชท่านได้นะคะขอให้เป็นกาแฟดำไม่ใส่น้ำตาลนะคะไม่ต้องหวานน้อยด้วยนะบอกเลยว่ากาแฟดำไม่ใส่น้ำตาลนะคะ บางท่านบอกว่าไม่กินดีกว่านะคะก็ไม่กินก็ดีนะคะก็จะช่วยในเรื่องของทำให้น้ำเปล่านะน้ำสะอาดนะสามารถลำเลียงสารพิษและสามารถลำเลียงสารอาหารเข้าไปในกระบวนการระบบร่างกายเราได้ดีมากกว่านะคะ ถัดไปนะคะเรื่องของการนอนพักผ่อนให้เพียงพอนะคะการนอนเนี่ยบอกเลยว่าสำคัญมากคุณรู้ไหมคะว่าการนอนเนี่ย1ชั่วโมงนะช่วยเผาผลาญพลังงานได้ถึง 55-60 กิโลแคลอรี่เลยนะ แค่นอนเฉยๆร่างกายเราก็เผาผลาญนะรู้ไหม ค่านี้นะคะก็คือขึ้นอยู่กับน้ำหนักตัวแต่ละคนนะคะทีนี้เรามาดูกันว่าประโยชน์ของการนอนเนี่ยมีประโยชน์ยังไงนะอย่างแรกเลยนะคะถ้าวันนี้นะคะเรานอนให้ได้อย่างน้อยวันละ 6-8 ชั่วโมงนะคะร่างกายจะช่วยซ่อมแซมเนื้อเยื่อและกล้ามเนื้อเพราะเราทราบกันดีอยู่แล้วว่า กล้ามเนื้อเนี่ยจะช่วยในการเร่งการเผาผลาญใช่ไหมคะทำให้เผาผลาญไขมันได้ดีฉะนั้นถ้าเราจะรักษาให้กล้ามเนื้อเราดีขึ้นนะคะเราต้องพยายามนอนให้ได้ 6-8 ชั่วโมงนะคะและเรื่องที่2นะคะการสร้างสมดุลการหลั่งฮอร์โมนเลปตินและฮอร์โมนเกลินทำให้เราไม่โหยการเผาผลาญจะดีขึ้น สังเกตไหมบางทีนะถ้าเรานอนดึกนะคะเราจะหิว มีไหมคะใครหิวเวลากลางคืนบ้างนะบางคนก็นึกถึงมาม่าแล้วบางคนก็เปิดตู้เย็นกลายเป็นผีตู้เย็นเลยใช่ไหมคะฉะนั้นนะคะพยายามนอนให้เร็วนะคะเราก็จะทำให้ ฮอร์โมน2ตัวเนี้ยสมดุลกันทำให้เราไม่รู้สึกโหยเวลากลางคืนนะคะและก็ที่สำคัญนะคะจะช่วยหลั่ง growth hormone ด้วยในการ growth hormone เนี่ยเป็นฮอร์โมนที่สำคัญตัวหนึ่งนะคะหรือเรียกอย่างว่าฮอร์โมนแห่งวัยเยาว์นะคะจะช่วยในเรื่องของการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายนะคะทำให้เผาผลาญพลังงานได้ดียิ่งขึ้นเรามารู้จักเจ้าตัว growth hormone กันดีกว่านะคะ growth hormone นะคะหรือฮอร์โมนแห่งวัยเยาว์เนี่ยนะคะ growth hormone เนี่ยจะทำหน้าที่ควบคุมการเจริญเติบโตและการทำงานของร่างกายช่วยฟื้นฟูและซ่อมแซมกล้ามเนื้อนะคะในขณะที่เรานอนหลับลึกนะที่สำคัญเลยคือช่วยในการเผาผลาญไขมันดังนั้นหากพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะร่างกายก็จะขาด growth hormone และทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยนะคะสูงขึ้นทำให้เกิดการหลั่งอินซูลินมากขึ้นทำให้สะสมไขมันมากขึ้นรวมทั้งระบบเผาผลาญของร่างกายเนี่ยจะทำงานช้าลงความอ้วนก็จะมาเยือนอีกฉะนั้นนะคะวันนี้ถ้าวันนี้เราปฏิบัติทุกอย่างดีหมดแล้วนะคะแต่ถ้าเรานอนดึกนะบางทีผลลัพธ์อาจจะไม่ตามที่ต้องการนะและที่สำคัญ growth hormone จะหลั่งได้ดีที่สุดนะคะเราควรจะนอนในช่วงระหว่างนะคะ4 ทุ่มถึงเที่ยงคืนนะคะเพราะว่า growth hormone เนี่ยจะหลั่งเต็มที่ช่วงเที่ยงคืนฉะนั้นเราควรจะรีบหลับให้ได้ประมาณ4 ทุ่มนะคะเพื่อให้เราหลับลึกเมื่อไหร่แล้ว growth hormone จะหลั่งออกมาได้ดีที่สุดนะคะฉะนั้นบีมีวิธีนะบางคนบอกโอ้ยนอนไม่หลับค่ะไม่เคยเลยนอนเร็วทำยังไงได้บ้างนะคะมีวิธีนะดูแลตัวเองให้เรานอนหลับได้ง่ายขึ้นคืออย่างแรกนะคะงดดื่มชากาแฟก่อนนอน6ชั่วโมงนะคะงดเล่นมือถือหรือคอมพิวเตอร์ก่อนนอนนะคะอันนี้วางไว้ก่อนเลยถ้าเราอยากได้ผลลัพธ์ที่ดีนะคะงดตอบไลน์ก่อนนอนนะคะเราวางไว้ก่อนตื่นเช้ามาค่อยตอบนะคะสวดมนต์หรือนั่งสมาธิก่อนนอนก็ดีทำให้จิตใจแจ่มใสนะทำให้จิตใจโล่งนะทำให้เราหลับและฝันดีด้วยนะคะอย่างที่บอกเข้านอนในช่วง3 ทุ่มถึง5 ทุ่มจะดีที่สุดนะคะถ้าไม่ได้จริงๆนะคะอย่าให้เกิน5 ทุ่มนะคะอย่างน้อยยังได้นะคะ growth hormone ในส่วนหนึ่งนะคะแล้วก็ที่สำคัญ ปิดไฟนะคะทำให้เงียบนะคะแล้วก็อุณหภูมิห้องให้เหมาะสมบางคนตอนนี้เป็นไงคะค่าไฟแพงใช่ไหมคะไม่ยอมเปิดแอร์โอ้โหนอนไม่หลับเปิดแอร์ไปเลยค่ะแล้วตั้งเวลาปิดนะคะทำให้เราหลับสบายไว้ก่อนนะคะหลับง่ายหลับเร็วนะคะนอนพักผ่อนเพียงพอร่างกายจะเผาผลาญได้ดีมากนะคะการลดน้ำหนักก็จะส่งผลดีด้วยแล้วก็ตื่นนอนนะคะเวลาใกล้เคียงกันทุกวันนะคะเรื่องที่7นะคะปัจจัยข้อที่7แล้วนะคะ สิ่งที่สำคัญนะขอให้มีความสุขกับการลดน้ำหนักนะคะเพราะว่าสูตรของเราเนี่ยง่ายมากๆแล้วนะคะชงก็ง่าย shake ก็ง่ายเอาจริงๆนะบีบอกเลยว่าการชง shake InShape ของเรานะง่ายกว่าชงมาม่าซองหนึ่งอีกนะคะกินง่ายกว่ามาม่าใช้เวลาเร็วกว่ามาม่าอีกนะคะเนี่ยนะคะอิ่มด้วยอร่อยด้วยอิ่มทั้งวันด้วยและที่สำคัญนะเรามีความรู้ตลอดโปรแกรมเลยอย่างเช่นวันนี้นะคะเราได้มาฟังความรู้ในห้อง Knowledge แบบนี้ใน Zoom แบบนี้หรือบางท่านฟังไม่ทันรอฟัง YouTube ย้อนหลังได้อีกนะคะมีความรู้ดูแลตลอดโปรแกรมอย่างเงี้ยทำให้เราผลลัพธ์ได้ดีตลอดเลยนะคะใช้ชีวิตประจำวันปกติได้ง่ายๆนะคะและที่สำคัญเราได้เห็นผลลัพธ์การเปลี่ยนแปลงของเราในทุกวันเลยอย่างเงี้ยนะคะ ขอให้เรามีความสุขนะคะกับการเข้าโปรแกรมนะคะเพราะอะไรไหมคะเพราะความเครียดมันจะมีผลต่อการลดน้ำหนักค่ะความเครียดนะเป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งเลยนะที่ทำให้เราเนี่ยลดน้ำหนักไม่ลงนะเพราะว่าเวลาเราเครียดเราก็รู้สึกหิวใช่ไหมคะเรามารู้จักฮอร์โมนอีกตัวนึงนะคะคือฮอร์โมนแห่งความเครียดนะคะฮอร์โมนแห่งความเครียดเนี่ยหรือว่าคอร์ติซอลเมื่อเราเนี่ยเกิดความเครียดนะคะคอร์ติซอลจะไปกระตุ้นให้เซลล์ในร่างกายนะคะมีการสะสมไขมันยิ่งขึ้น งั้นเราพยายามอย่าเครียดนะเดี๋ยวไขมันเราเพิ่มโดยไม่รู้ตัวนะคะและเร่งการเจริญเติบโตของเซลล์ไขมันอีกทำให้หิวบ่อยอีกอยากกินจุกกินจิกอีกและสิ่งที่เราอยากนะส่วนใหญ่เป็นอาหารที่มีน้ำตาลสูงของหวานช็อกโกแลตไอศครีมเห็นไหมคะบางคนอกหักอยากกินช็อกโกแลตอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าบางทีเครียดแล้วก็ที่สำคัญเวลาเราเข้าโปรแกรมแล้วรู้สึกเราตั้งเป้าหมายไว้เยอะแล้วเอ๊ะทำไมมันยังไม่ได้ผลที่ต้องการเกิดความเครียดแบบนี้เราอย่าไปเครียดนะคะเพราะว่าเดี๋ยวโค้ชนะคะจะให้ความรู้เราจะคอยช่วยเราทำให้เราเนี่ยนะผลลัพธ์ออกมาได้ดีเองอย่าไปเครียดเพราะการเครียดเนี่ยจะทำให้ส่งผลต่อการลดน้ำหนักเลยนะคะจะทำให้ไม่ได้ตามเป้าหมายนะพยายามผ่อนคลายตัวเองนะทีนี้เรามีวิธีดูแลความเครียดของเรานะคะพยายามนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพออย่างที่บอกนะถ้าคนชอบออกกำลังกายได้บ้างนะคะอันนี้ปรึกษาโค้ชเลยนะคะว่าออกกำลังกายได้ยังไงแต่ปกติโค้ช ไปคอร์สเราเนี่ยไม่ต้องออกกำลังกายก็ได้ผลดีอยู่แล้วนะคะหลีกเลี่ยงการดื่มกาแฟงดสูบบุหรี่อย่าอดอาหารอย่ากินน้อยไปนะคะเหนื่อยก็พักและที่สำคัญอย่าชั่งน้ำหนักบ่อยๆนะคะบางคนชั่งเช้าชั่งเย็นนะคะทุกชั่งหลายเวลามากเลยน้ำหนักขึ้นขึ้นลงลงเครียดอีกนะคะอันนี้บอกเลยว่าชั่งในเวลาที่โค้ชแนะนำนะคะตื่นนอนตอนเช้าอย่างเดียวพอนะคะไม่ต้องชั่งทุกวันนะคะ แล้วก็ชั่งทุกเวลาเนี่ยเดี๋ยวยิ่งเครียดนะคะเรื่องที่8นะคะเรื่องที่8กันแล้วนะคะปัจจัยข้อที่8เกี่ยวกับฮอร์โมนนะคะในวันนั้นของเดือนนะคะของผู้หญิงเรานะเอ๊ะทำไมช่วงบางช่วงทำไมน้ำหนักเรานิ่งจังไม่ลงเลยนะคะสังเกตดูค่ะถ้าช่วงมีประจำเดือนนะคะอาจจะมีผลกับผู้หญิงบางท่านนะคะที่ทำให้น้ำหนักคงตัวได้หรือว่าน้ำหนักนิ่งนะคะฉะนั้นวันนี้นะคะถ้าเกิดใครมีปัญหาใครที่อยู่ในช่วงมีรอบเดือนก็แจ้งโค้ชไว้นะคะน้ำหนักไม่ลงไม่ต้องแปลกใจไม่ต้องตกใจนะคะเดี๋ยวพอประจำเดือนหายไปเราก็น้ำหนักลดลงได้ตามปกติเองหรือบางท่านที่ทานยาคุมนะคะหรือทานยาฮอร์โมนหรือทานยาไขมันอะไรที่ตามที่คุณหมอแนะตามที่คุณหมอสั่งนะคะก็อาจจะมีผลได้บ้างแต่สำหรับ ลูกค้าบีบางคนนะที่บีดูแลอยู่นะนักเรียนบีบางคนที่มีปัญหาเรื่องทานยากลุ่มนี้นะคะก็สามารถลดได้ผลดีนะคะก็ขอให้ปรึกษาโค้ชนะคะในช่วงเข้าโปรแกรมว่าทานยาอะไรอยู่นะคะอันนี้ก็ไม่ได้มีผลมากนักนะคะส่วนเรื่องถัดไปนะคะเรื่องที่9แล้วค่ะถ่ายรูปกับการเปลี่ยนแปลงของตัวเองบ่อยๆเซลฟี่นะคะมีความสุขกับการถ่ายรูปอัปเดตให้โค้ชดูแล้วเราก็จะเป็นคนที่พอเราหุ่นเราดีขึ้นหุ่นเปลี่ยนเป็นไงคะเป็นผู้หญิง อาจจะส่วนใหญ่เป็นคะเห็นกระจกไม่ได้ใช่ไหมคะจะต้องเซลฟี่นะคะเรารู้สึกมีความสุขกับหุ่นเราอะค่ะถ่ายรูปมาอัปเดตให้โค้ชดูนะคะนี้นะคะก็เป็นตัวอย่างนะของบางท่านที่เห็นหุ่นตัวเองเปลี่ยนไม่ได้นะต้องถ่ายรูปเก็บไว้นะคะแล้วส่งให้โค้ชนะโค้ชจะทำ before after ให้เราดูเรายิ่งเห็นนะเรายิ่ง happy มีความสุขนะคะได้ผลลัพธ์ที่ชัดเจนนะคะเรื่องสุดท้ายนะคะ ปัจจัยข้อสุดท้ายที่สำคัญเมื่อกี้เราได้ฟังจากชายแล้วนะคะงั้นค่า body scan ของเราก็สำคัญมากนะคะเราควรส่งค่า body scan เนี่ยให้โค้ชดูด้วยนะคะเพื่อให้โค้ชเนี่ยวิเคราะห์ค่านะคะว่าไขมันลดลงดีไหมนะคะกล้ามเนื้อเราเพิ่มดีไหมเอ๊ะเราดื่มน้ำเนี่ยได้ปริมาณที่ร่างกายต้องการหรือยังนะคะแล้วโค้ชนะคะจะอัปเดตน้ำหนักให้เราดูเลยว่าระยะเวลาผ่านไป1 week 2 week 3 week ไขมัน เราลดลงไปขนาดไหนนะคะก็จะส่งผลดีต่อผลลัพธ์ที่ได้นะคะแต่ทีนี้นะคะ เราอาจจะส่งค่าน้ำหนักเนี่ยนะคะก็ขึ้นอยู่กับโค้ชที่ขอนะคะว่าจะ3วันแรกหรือทุกวันหรือทุกสัปดาห์บางทีเนี่ย เราอยากอาจจะส่งทุกวันก็ได้เพื่อให้โค้ชช่วยวิเคราะห์ค่าให้ว่าเมื่อวานเนี่ยทานอะไรมานะคะอะไรขึ้นอะไรลงควรปรับอะไรยังไงแต่จริงๆแล้วเราวัดผลนะคะกันทีละสัปดาห์และที่สำคัญนะคะเราไม่ต้องไปโฟกัสที่ตัวเลขน้ำหนักนะคะอย่างที่ชายบอกนะเราเน้นที่สัดส่วนมากกว่านะคะเพราะว่าดูอย่างรูปผู้หญิง2ท่านนี้นะคะเขาน้ำหนักเท่ากันเลยแต่ที่ต่างกันคือไขมันและกล้ามเนื้อเห็นไหมคะว่ากล้ามเนื้อปริมาณ 2.2 กิโลเท่ากันนะคะแต่ปริมาณไม่เหมือนกันนะคะในรูปนะคะพี่กางเกงดำเนี่ยนะคะก็มีไขมันมากกว่าพี่กางเกงชมพูเห็นไหมคะพี่กางเกงชมพูเนี่ย60 กิโลกรัมเท่ากันแต่มีกล้ามเนื้อมากกว่าไขมันน้อยกว่ารูปร่างจะสวยกว่าฉะนั้นเราอย่าไป worry ที่น้ำหนักนะคะเราดูที่สัดส่วนเราส่งรูปมาให้โค้ชดูนะคะสุดท้ายนะคะจบไปแล้วนะคะ10 ปัจจัยที่มีผลต่อการลดน้ำหนักนะคะฉะนั้นนะคะผลลัพธ์ที่ดีนะคะอยู่นี่เองนะผลลัพธ์ 100% อยู่นี่เองคือสูตร 30% โค้ช 10% นะคะและตัวเรา 10% นะคะวันนี้อยากให้เรานะคะตั้งใจกับโปรแกรมกันนะคะถ้าเราตั้งใจ 70-80% ผลลัพธ์ 70-80 แต่ถ้าเราตั้งใจ 100% ผลลัพธ์เรา 100% แน่นอนนะคะก็วันนี้นะคะก็ขอบคุณมากๆนะคะที่วันนี้บีได้มาแบ่งปันนะคะในเรื่องราวดีๆวันนี้นะคะก็อยากให้ทุกคนได้เอาข้อมูลดีๆวันนี้นะคะไปดูแลตัวเองนะคะเพื่อผลลัพธ์ที่ดีนะคะแล้วก็เพื่อผลลัพธ์ที่ดีระยะยาวด้วยนะคะขอบคุณทุกคนมากค่ะสวัสดีค่ะ